ยังโสดอยู่บ่เนาะ
อ้าว
โสดอยู่บ่
โสดอยู่
คันถ้าหากว่ามีผู้สนใจเนี่ยพร้อมเปิดใจบ่เนาะ ฮะ มาจังได สบายดีทุกคนเนาะสบายดี เอฟ ซี ผู้ติดตามนะครับชม บอกคิง มื้อนี้เนาะพาทุกคนมาเปลี่ยนบรรยากาศมาชมบรรยากาศ ยามแลงทุกคนเนาะอยู่ที่ขั้ว ค้ามนะต่อย่างมาชมภูผาป่าไม้ธรรมศาสตร์เนาะ ประมาณนี้ทุกคนเนาะ ถ้านี้จะมีภูผาเนาะคุณจะเป็นภูผาสร้าง สวยงามเลยทุกคนคุณ เนาะ ทุกคนเนาะหอย่างไปนำกันไปนึงเนาะ แถวนี้ สุดยอดเลยเนาะ เดี๋ยวโอ้มีน้องๆมีเพื่อนผู้สาว เพิ่นมาลิ้นอยู่นี่เนาะสิไปสัมภาษณ์เพิ่นไปนึงก่อนเนาะ ว่าเพิ่นมาแต่ไส โอ้ ทุกคน กลัวข้ามบานต่อหน่อย ประมาณนี้ทุกคน สบายดีน้องสาว เป็นอะไร สบายดี ไปยังได้มา ฮะ พากันลิ้นใช่ไหม
มาเซ็ง
ฮะ
พากันมาเซ็ง
โอ้พากันมาเซ็ง
เด้อ
มาแต่บ้านได้เนาะ
หน้าทาง
นาคาร
หน้าทาง
หน้าทางหน้าทางนี่ไปทางไหนนาทาง
ทางสัมภาสัง
โอ้ บ้านแก้วนาทางมันบ่
เด้อ
โอ้น้องซื้อยัง
ชื่อลา
ซื้อละเศร้าละบ้านนาทางอยู่บ่เจ็ดบ่
บ่อยู่มสี่
หมอซี่เอาหมอซี่หมอซี่ห้าเส้งวะ
เขาเจ้าเซ็ง เด้อ
โอ
มเจ็ดอาทิตย์ห้น้า
หมอเจ็ดที่นะ
แม่น
เศร้าละบ้านนาทางโอ้ไอไปตลอดอยู่เลย คือบ่เห็นน้องจากเทื่อ มานำกันหลายคนบ่แม่นหมดบ่นี่นะ
แม่นเบิด
โอ้ เนาะมานำกันหลายคน นี่บ่ มาพักยุงเฮียนเลยบ่ นอนพักอยู่ซ่
บ่พักอยู่เรือนเลย
พักอยู่เฮียนเลย
เด้อ
แล้วเมื่อใดเซ็งแล้วเนาะ
อีกสองมื้อเขาเจ้าก็เซ็งแล้ว
อีกสองมือก็เซ็งแล้ว โอ้ ยังโสดอยู่บ่เนาะ
อ้าว
โสดอยู่บ่
โสดอยู่
คันถ้าหากว่ามีผู้สนใจเนี่ยพร้อมเปิดใจบ่เนาะ ฮะ ว่าจังได <laughs> อายบ่บ่ท่าอาย สาวพรเนาะน้องพรเนาะ
ก็ได้
แม่นบ่น้องพรเนาะ
บ่แม่น
ลงแล้วบ่ลงแล้วบ่อ้ายเนี่ย
<laughs> ชื่อลาว
ซื้อละ
พ่อแม่เพิ่นได้ยินผู้เดียวเพิ่นใส่กระด้าง
มื้ออื่นเริ่มเซ็งวะ
เริ่มเช็กแต่มื้อนี้ไป
สัมภาษณ์ผู้อื่นมึงเนาะ <laughs> อ่าสบายดี สบายดีน้องสาว พากันมาเซ็งบ่
แม่นแน่
เจ้าก็มาเซ็งบ่
บ่มาส่ง
มาส่งโอ้บ้านนาทัง
เพื่อนไปเที่ยวกันเด็กกับเพื่อนไปย่ำ
อ๋อ
อาจารย์
<laughs> มาจากมือแล้ว
มาได้สองมื้อ
ส่องมือ บ้านนาทังบ้านนาทังก่อนสิไปฮอดบ้านนาทังนี่ไปฮอดบ้านบ้านแก้วก่อนเนาะ
มาบัดฮัง
ฮอดนาทาง
นาทังก่อนเนาะนาทังแล้วจังแม่นบางแก้วเนาะซื้อหยังเจ้าน่ะ
สีเหี่ยว
ซื้อแฮว
แม่น
อ้าว โอ้ซื้อแฮวลาได้ตอนนั้นหน้าตาดีเลยเนาะ
จ้า
อีหอนบอกกูไปนำไปเลย
<laughs> เออ
หยังว่าบ่ลำบ่เลยมื้อค่ำชูอีบ่นอนนำกูชูอีหากูไปนอนหัน
บรรยากาศดีอยู่นี่นะ บ้านนาทังเนาะ
ถ้านอนเบียดกันนอนบ่ได้
น่ายังบ่ทันเลย
นี่เด็กนี่ก็มาเซ้งบ่นี่นะพากันมาเซ้งบ่ โอ้ บ่อายที่เนาะ ซื้อยังเนาะสบายดีซื้อยัง
ลิง
ฮะ
ลิง
ซื้อหลี เศร้าหลีหม้อ
นอนก็นอนคนละ
ลิง
ลิง
เลย
เศร้าลิงอยู่บ้านนาทังโอ้เป็นอะไรเซ้งไปเมื่อวานนี้ได้บ่
ก็พอได้
ฮะ พอได้อยู่
เจ้าคือบ่ร่มมาสิได้นอน
<laughs>
นอนเขาอยู่สั่นอยู่สั่น
มาไสยบุรีระวังทึกผู้บ่าวไสยบุรีอันจีบเด้ ยังโสดอยู่บ่นี่ผู้นี้ ฮะ อ่ะ อ่านี่เป็นบรรยากาศยามแลงทุกคนเนาะ พอดีออกมา ชมบรรยากาศยามแลงเราพอดีมาเจอกับทีมงานน้องสาวเพิ่นเนาะ แม่นบ้านนาทังหมดเลยบ่เนาะ
เด้อ
โอ้บ้านนาทังหมดเลยทุกคน อากาศดีได้เจอกันเนาะ <laughs> ยังวีซ่ายังเนาะ ยังจากวีซ่า
ถามเขาเจ้าเบิ่ง
ถามเขาเจ้า <laughs> ถามน้องบ่ยังน้องอายบ่ฮะบ่อายเอ้ย
ข้อยเรียนจบแล้ว
ต้องเรียนจบแล้ว
แม่น
เอา
เฮ็ดสิได้เบิ่ง
เมื่อกี้ว่ามาเซ็งมาเรียนจบแล้ว
เออเจ้าอัน
มาส่งน้องสาว
โอ้มาส่งน้องสาว ผู้ใดน้องสาวเจ้า
ผู้มัดโบสีเขียว
โอ้ผู้มัดโบสีเขียวหันเจ้าจบแล้วเนาะ
โดย
โอ้แต่ว่ายังโสดอยู่เนาะ
โดย
โสดอยู่บ่
โสด
ใครมีคนสนใจนี่พร้อมเปิดใจบ่ ใครมีคนข้อเฟซเด้ให้บ่ ฮะ
ให้แล้วเนาะ
ให้บ่
ให้
เอาโอเคเนาะ ถ้าหากว่าผู้ใดสนใจเราทักทายมาเนาะเบาคิงสีข้อเฟซเพิ่นไว้เนาะ เดี๋ยวไอ้ไอ้ไปบ้านนาทางแล้วไอ้ไปลิ้นนำได้บ่
ได้ อยู่บ้านนาทังก็มีบ่อนท่องเที่ยวบักหลาย
โอ้คันสมมุติว่าไอ้ไปแล้วน้องพาไป สมบ่อนท่องเที่ยวได้บ่
ได้
พาไอ้ยักไปแบบ ตามติดวิถีชีวิตการใช้ชีวิตอยู่บ้านนาทางได้บ่แล้วว่าการหาอยู่หากินบ่ไปซอกอันนั้นอันนี้ได้บ่
โดยได้ ได้
ได้เนาะ
โดย
เอาตึมมานึงซื้อน้อง
ชื่อลา
น้องล้าเนาะน้องล้าบ้านนาทาง
โดย
โอเคเดี๋ยว ไอซีข้อคลิปข้อเบอร์ไว้เนาะ แล้ว ข้อเฟซข้อเบอร์ไว้มันข้อคลิปเนาะเดี๋ยวมื้อหน้าไอ้บรินนำ ได้เนาะ โอเคทุกคน สาวล้าบ้านนาทางเนาะทางงามทางใจดีเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นพร้อมเปิดใจถึงโสดอยู่เนาะ โสดแท้บ่เนาะ ซื้อย่างเจ้าเนี่ยสบายดีซื้อย่างเนาะ
ชื่อพร
น้องพร
พร
พรโอ้อยู่บ้านนาทางคือกัน มาเซ้งบ่น้องนะ
แม่นแหละ
โอ้จักวิชาแล้วเซ้งนะ
สี่
สี่วิชาแล้ว ได้บ่หรอ เป็นแนวใด ความรู้สึกว่า
ก็บ่ช่างสิว่า
รู้สึกว่าโอเคอยู่เนาะแล้วยังจะวิชา
ประมาณหกนี่แหละ
น้องพร ยังหกวิชาโอ้ยังวิชาหนักเลยเนาะ โอเคเราเมื่อใดแล้ว วันอาทิตย์เสาร์วันอาทิตย์ก็เซ็งวะ น่าจะพักเนาะ
มื้อวันศุกร์นี้ก็แล้วล่ะติ
มื้อนึงเซ็งจากวิชาสองวิชา
ตอนหนึ่งสองวิชา
เซ็งปรนัยที่ ปรนัยอัตนัยไปพร้อมกันเลยเนาะ
แม่นแหละ
<laughs> ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะอยู่บ้านนาทางนำกันบ่ โอเคเดี๋ยว มื้อหน้าอ้ายสิไปยามได้บ่ เนาะ อ้ายไปยามอ้ายทักหาอ้ายมีเบอร์นั่นแล้วเนาะ อ้ายสิไป เยี่ยมยามถามข่าวคันถ้าหากว่าน้องว่างก็
ส่งนายได้นะฟัง
มีบ่อนท่องเที่ยวแม่นบ่อยู่นี่
ก็มี
ถ้ำ
ก็เมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้
โอเค
ก็
สาวพรเนาะขอบใจที่ให้ที่ให้ไอ้คิงไอ้คิงสัมภาษณ์เด้อ ขอให้น้องเซ็ง ผ่านได้สิบ ทุกวิชาเนาะ โอเคทุกคนเนาะ ที่ผ่านไปนั้นก็เป็นบรรยากาศยามแลงที่เบาคิงเอามาฝากมาตอนทุกคนเนาะ อ่าประมาณนั้นทุกคนเนาะก็ชิวๆมื้อนี้เนาะอากาศสุดยอดทุกคนอ่า มาลิ้นอยู่ขั้วนี้เนาะก็มี หลายๆคนมาลิ้นนั่นแหละเนาะมาเจอมื้อนี้ก็มีโอกาสดีมาเจอน้องสาวล้าอ่า บ้านนาทังเขาเจ้า พากันมาเซ็งเนาะนักเรียนน้องมอซี่เนาะมาส่งน้องสาวมอซี่เนาะ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบสั้นๆแต่เพียงเท่านี้เนาะเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สบายดี